ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID-19 โรงเรียนกาบังพิทยาคม ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้การศึกษาเรียนรู้ของนักเรียนไม่มีหยุด สามารถเรียนรู้ได้ทุกสถานการณ์ การเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนกาบังพิทยาคม สามารถแบ่งเป็นขั้นตอนได้ดังนี้ 1. ครูประจำวิชาในทุกวิชาผลิตเอกสารประกอบการเรียนทางไกลให้กับนักเรียนทุกคน โดยเป็นเอกสารที่ประกอบด้วยใบความรู้ และใบงาน หรือใบกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ประกอบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 2. นักเรียนศึกษาเรียนรู้จากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นั้น โรงเรียนได้ให้ครูประจำวิชาพิจารณาถึงความพร้อมของนักเรียน และความเหมาะสมของรายวิชา เช่น การใช้ Google Classroom การสร้างกลุ่มในสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ Facebook หรือ LINE App ประกอบการนำเสนอแหล่งความรู้ เช่น เว็บไซต์ความรู้ วิดีโอการสอนหรือสื่อวิดีโอประกอบการสอนจาก YouTube หรือวิดีโอการสอนของครูผู้สอนเอง รวมไปถึงการเรียนรู้จาก DLTV ทั้งจากโทรทัศน์และจากเว็บไซต์ของ DLTV 3. นักเรียนและครูร่วมพูดคุยอภิปรายเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไป ผ่านทางช่องทางที่แต่ละรายวิชาได้กำหนดขึ้น เช่น Google Classroom Facebook หรือ LINE App เพื่อให้นักเรียนสอบถามข้อสงสัย และครูสามารถตอบข้อสงสัยของนักเรียน หรืออธิบายเพิ่มเติมจากการเรียนรู้แบบออนไลน์ 4. นักเรียนลงมือสร้างสรรค์ผลงาน ชิ้นงาน หรือทำแบบฝึกหัดด้วยตนเอง หลังจากได้เรียนรู้จากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในบทเรียนนั้นๆ ซึ่งเมื่อนักเรียนพบปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อสงสัยกับครูผู้สอนผ่านช่องทางออนไลน์ได้เสมอ